ขำไม่ไหวยืนใกล้พี่คนสวย ขึ้นแท่นเป็นสาวน้อยขวัญใจของแฟนคลับทั้งประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้องเดมี่ ลูกสาวสุดสวยของแมทธิว ลิเดีย ไม่ว่าจะไปงานไหนบอกเลยว่าน้องเดมี่สร้างตำนานเก่งมาก อย่างงานประกาศรางวัลล่าสุด Nine Entertain Award สองพันยี่สิบสาม พ่อแมทธิวน้องเดมี่ และน้องแอลลี่ ได้ยืนถ่ายภาพร่วมกัน เพื่อเป็นที่ระลึก แต่ช็อตที่ขำไม่ไหวคือ น้องเดมี่เหล่ตามองพี่แอลลี่ งานนี้ชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์แซว อาทิ How to เมื่อคิดว่าตัวเองสวยสุดในงาน แต่บังเอิญเจอคนสวยกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า แป๋วแหววลูก นี่พี่แอลลี่เอง ฮ่าฮ่าฮ่า หนูจะสร้างตำนานทุกงานไม่ได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า จิ๋วแต่ตัวแม่นะ ตำนานที่สานต่อ สร้างตำนานตลอดเลยลูก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ